สวัสดีครับผม Pice Sniper นะครับ เดี๋ยววันนี้ คลิปเนี้ยผมจะมาบอก ตำหนิพระแท้ในจุดที่สามนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่า หลายๆพิมพ์นะครับ จะมีจุดไข่ปลานะครับอยู่บริเวณริมฐานพระ ด้านซ้ายมือเรานะครับ อย่างองค์เนี้ยเขาก็มีจุดไข่ปลา นะครับเห็นไหมฮะตรงริมฐาน ฐานสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีจุดไข่ปลา องค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกับ ร้อยปีนะครับ เนี่ยถ้าเราเนี่ยถ้าเรา ใช้แสงส่องไปจะเห็นนะครับเห็นไหมฮะเห็นจุดไข่ปลาไหมครับ ก็อยู่บริเวณริมฐาน ชั้นสุดท้ายด้านซ้ายมือเรานะครับ นะครับตำแหน่งตรงนี้มันเป็นตำแหน่งของพิมพ์ร้อยปีนะครับ ไข่ปลาในแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งนะ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เขาไม่ได้มีพิมพ์เดียวนะครับไข่ปลามีหลายพิมพ์นะครับ แต่ว่าที่เราสังเกตได้ก็คือเขาจะอยู่ริมฐานด้านซ้ายมือเรา ทุกพิมพ์นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยบางทีผมถึงได้บอกว่าเวลาเราส่องพระนะครับให้เรา เนี่ยถ้าเราได้แสง มากระทบอย่างเงี้ยมันทำให้เรา ได้เห็นพิมพ์เห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ เอียงซ้ายเอียงขวาให้ดีนะครับ แล้วก็อย่างองค์นี้เขาก็เหมือนกัน อันนี้เป็น ปีสามเจ็ด นะครับ ย้อนยุคปีสามเจ็ด เขาก็มีไข่ปลาเหมือนกันเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับไม่มีไข่ปลาเหมือนกันแต่อยู่คนละจุดกับร้อยปีเห็นไหมครับ อันเนี้ยผมก็ไม่ทราบนะว่า ไอ้จุดไข่ปลาเนี่ยเขาทำมาเพื่ออะไร แต่รู้แน่ๆว่าเขาตั้งใจทำแน่นอนนะครับ แต่ด้วยเหตุผลกลใดอันนั้นก็ผมก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะ แต่เขาตั้งใจแน่นอนนะครับทีแรกนะผมผมคิดว่ามันเป็นตรามดของพิมพ์นะครับ แต่พอเราสังเกตจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าตรามดเนี่ยเขา เขาต้องอยู่หลักที่นะครับ แต่เนี่ยเขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันก็คือทางด้านอ่า ริมฐานซ้ายมือเรานะครับทุกพิมพ์เลยเนาะ ก็เลยทำให้เราสันนิษฐานว่านี่เขาตั้งใจนะครับจุดไข่ปลาเนี่ยเขาตั้งใจ แต่ตั้งใจทำเพื่อบอกอะไรอันนั้นก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ทางวัดเขาน่าจะรู้แน่นอนครับ แล้วก็พิมพ์ พิมพ์พระ เขาก็ต้องเก็บไว้ในวัดแน่นอนนะครับผมมั่นใจว่าพิมพ์พระยังอยู่ที่วัดระฆังนะครับ โอเคนะครับ ทีเนี้ย พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะครับ เฉพาะพิมพ์นี้นะครับ เขามีจุดไข่ปลานะครับ อยู่ทางด้านฐาน อยู่ที่ฐานชั้นแรกนะครับ ริมซ้ายมือเรานะครับ ปลายฐานนะครับ เขาจะอยู่ปลายฐานทุกพิมพ์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะจะได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ผมจะติดกล้องนะ โอเคนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ ชัดไหมครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เขาตั้งใจนะครับ เขาตั้งใจทำจุดไข่ปลาซ่อนไว้บริเวณนี้นะครับ แต่ทำไว้เป็นตำหนิเพื่ออะไรอันนั้นผมก็ไม่ทราบนะ แต่ต้องเป็นอย่างนี้ต้องมีนะครับ เห็นไหมครับ บางคนไม่เคยรู้เซียนก็ไม่เคยบอกนะครับ เห็นไหมฮะ เฉพาะพิมพ์นี้นะครับเฉพาะพิมพ์นี้นะ เห็นไหมฮะ นี่เซียนไม่เคยบอกเลยนะ โอเคนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือตำหนิจุดที่สามนะครับ ของพิมพ์นี้นะฮะ เขาจะมีนะครับทุก อย่างองค์นี้เขาก็มีจุดไข่ปลาครับ เนี่ย ชุดเนี้ยมาจากกุวัดพระแก้วนะครับพระชุดนี้นะครับ บางคนบอกไม่มีองค์อื่นแล้วเหรอ ผมไม่มีแล้วนะครับ พระ ผมมีอยู่แค่นี้นะครับได้มาแค่นี้นะครับจากกุวัดพระแก้วนะครับไม่มีนะครับสิบองค์ยี่สิบองค์ร้อยองค์พันองค์หมื่นองค์อะไรผมไม่มีเนาะ หลายๆท่านนะบางทีถามนะครับว่าไม่มีองค์อื่นอยากดูองค์อื่นผมไม่มีแล้วนะครับ พระที่ออกมาจากกุวัดพระแก้วเนี่ยผมได้มาแค่นี้จริงๆนะครับ ญาติผู้ใหญ่ท่านให้มาแค่นี้จริงๆนะ บางองค์เขามีหมื่นองค์บางบางคนเนี่ยมีถึงล้านองค์เนาะ อันนั้นก็แล้วแต่เขานะครับแต่ผมไม่อยู่แค่นี้นะผมย้ำว่าผมมีอยู่แค่นี้ นะครับ ก็แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับความรู้ของ ที่จะมอบให้กับเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับสำหรับ ความลับจุดที่สามเนาะ ผมมีความลับอีกเยอะนะครับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยปลอมยากมากนะครับ ไม่ได้ปลอมกันง่ายๆนะครับ สมเด็จท่านนั้น มีความ เชี่ยวชาญรอบรู้นะครับในหลายๆด้านเนาะ เพราะฉะนั้นท่านจะ สร้างพระทั้งทีเนี่ย ไม่ได้ปลอมกันง่ายๆแน่นอนครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ผมเอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ